สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพาทุกคนนะคะ ประกอบบายศรีนะคะ เป็นบายศรีสู่ขวัญงานแต่งนะคะ เป็นงานงานผูกแขนนะคะ เราทำเป็นบายศรีสองชั้นนะคะ เราก็จะใช้ด้านบนนะคะ เป็นแม่เก้านะคะ ใช้ทั้งหมดห้าทิศนะคะ เราจะใช้แม่เก้าอยู่ที่ห้าทิศนะคะ พอเราประกอบด้านบนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาในลักษณะประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เราก็จะมาประกอบฐานด้านล่างนะคะ ฐานด้านล่างนี่เราใช้เป็นแม่สิบหกนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็สลับกันนะคะ ก็เป็นห้าทิศเหมือนกันนะคะ พอทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ แล้วเราก็ประดับดอกไม้นะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ เราใช้เป็นดอกไม้สดนะคะ ใช้สีขาวกับสีเหลืองนะคะ พอจัดดอกไม้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้รูปแบบนะคะ เป็นบายศรีสองชั้นนะคะ ออกมาในลักษณะ ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ แล้วเราก็ประดับนะคะ ยอดของเขาโดยการใส่รัดข้อเข้าไปนะคะ ก็จะได้บายศรีสู่ขวัญแบบ